เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ 12 กันยายน 2024 หัวข้อ พระพรแห่งการรับใช้คนของพระเจ้า ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่ 10 ข้อที่ 41 41 ผู้ที่ต้อนรับผู้เผยพระวจนะเพราะเป็นผู้เผยพระวจนะ ก็จะได้บำเหน็จอย่างที่ผู้เผยพระวจนะพึงได้รับ และผู้ที่ต้อนรับคนชอบธรรมเพราะเป็นคนชอบธรรม ก็จะได้บำเหน็จอย่างที่คนชอบธรรมพึงได้รับ อ่านพระคัมภีร์ 2 พงศกษัตริย์ บทที่ 4 ข้อที่ 8 ถึง 17 8 วันหนึ่งเอลีชาผ่านไปยังเมืองชูเนม ที่ซึ่งหญิงมั่งมีคนหนึ่งอาศัยอยู่ และนางได้ชวนท่านรับประทานอาหาร ฉะนั้นเมื่อท่านผ่านไปทางนั้นเมื่อไร ท่านก็แวะเข้าไปรับประทานอาหารที่นั่น 9 และนางบอกสามีของนางว่า ดูสิ ดิฉันเห็นว่าชายคนนี้ที่เดินผ่านบ้านเราบ่อยๆ นั้นเป็นคนบริสุทธิ์ของพระเจ้า 10 ขอให้เราทำห้องเล็กไว้บนดาดฟ้าสำหรับท่าน วางเตียงนอน โต๊ะ เก้าอี้ และตะเกียงไว้ให้ท่าน เพื่อว่าเมื่อท่านมาหาเรา ท่านจะได้เข้าไปพักในห้องนั้น 11 วันหนึ่งท่านมาที่นั่น แวะขึ้นไปห้องนั้น และนอนอยู่ที่นั่น 12 ท่านจึงบอกเกหะซีคนใช้ของท่านว่า ไปเรียกหญิงชาวชูเนมคนนี้มา เมื่อเขาเรียกนาง นางก็มายืนอยู่ต่อหน้าท่าน 13 ท่านจึงบอกแก่เกหะซีว่า จงบอกนางว่า ดูสิ เธอลำบากมากมายอย่างนี้เพื่อเรา จะให้เราทำอะไรเพื่อเธอบ้าง มีอะไรจะให้ทูลพระราชาเพื่อเธอหรือไม่ หรือจะให้พูดอะไรกับผู้บัญชาการกองทัพ นางตอบว่า ดิฉันอยู่ในหมู่พี่น้องของดิฉันค่ะ 14 และท่านกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นจะให้ทำอะไรเพื่อนาง เกหะซีตอบว่า แท้จริงนางไม่มีบุตรชายและสามีของนางก็แก่แล้ว 15 ท่านจึงบอกว่า ไปเรียกนางมา และเมื่อเขาไปเรียกนาง นางก็มายืนอยู่ที่ประตู 16 ท่านกล่าวว่า เมื่อถึงเวลานี้ในปีหน้า เธอจะได้อุ้มบุตรชายคนหนึ่ง และนางตอบว่า คนของพระเจ้า เจ้านายของดิฉัน อย่าหลอกสาวใช้ของท่านเลย 17 แต่หญิงนั้นก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง เมื่อถึงเวลานั้นในปีต่อมาตามที่เอลีชาบอกนาง เนื้อหาคำสอนของวันนี้อาจเป็นที่ถกเถียงกันสำหรับบางคน แต่ผมจะแบ่งปันความจริงทั้งหมดอยู่ดี เมื่อมีโอกาสที่จะรับใช้พระเจ้าผ่านผู้รับใช้ที่ท่านแน่ใจว่าถูกส่งมาโดยพระองค์ ไม่ว่าการรับใช้จะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม อย่าปล่อยให้โอกาสนั้นผ่านไป เมื่อท่านรับใช้คนของพระเจ้าที่เป็นผู้รับใช้ ที่ได้รับการเจิมของพระเจ้าในชีวิตของเขาหรือเธอ ท่านจะได้รับพระพรจากพระเจ้า ครั้งหนึ่งผมไปต่างประเทศเพื่อเข้าร่วมงานฟื้นฟู และตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่ที่นั่น มีชายที่ร่ำรวยมากคนหนึ่งขับรถบริการผมตลอดงานนั้น เมื่อเขาไปส่งผมกลับที่สนามบิน ผมต้องการแสดงความขอบคุณ แต่เนื่องจากเขารวยกว่าผม ผมจึงใส่เงินลงในซองและพูดว่า โปรดให้เงินนี้แก่ลูกๆของท่านแทนผมด้วย เขาเก็บเงินและพูดว่า อาเมน อาเมน หลายครั้ง ผมรู้สึกเขินอายและหันไปหาศิษยาภิบาลอีกคนที่มาด้วยกับเรา ศิษยาภิบาลกล่าวว่า เขากำลังรอคอยพระเจ้าเพื่อให้เกิดผล เมื่อได้ยินเช่นนั้น ผมก็พูดว่า ขอถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ผมไม่มีเงิน แต่ผมมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าผู้สูงสุด ปีถัดมา เมื่อผมมาถึงประเทศนั้นเพื่อเข้าร่วมรายการเดียวกันอีกครั้ง ชายคนนั้นก็ขับรถมาบริการผมอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ เขามีของขวัญติดตัวมาด้วยและบอกว่าของขวัญนั้นมาจากลูกชายของเขา ท่านอาจจะอธิษฐานขอสิ่งของบางอย่างแต่ยังไม่ได้รับ แต่การอุทิศตนรับใช้พระเจ้าผ่านผู้รับใช้พระเจ้าที่สามารถนำมาให้ท่านได้ทันที เมื่อท่านอ่านพระคัมภีร์ ท่านจะเห็นว่าผู้ที่รับใช้ผู้เผยพระวจนะได้รับผลตอบแทนมากมายจากการรับใช้ของพวกเขา ซามูเอลกลายเป็นผู้สร้างกษัตริย์และผู้ถอดถอนกษัตริย์เพราะเขารับใช้เอลี เอลีชาได้รับส่วนแบ่งการเจิมเป็น2 เท่าเพราะเขารับใช้เอลียาอย่างขยันขันแข็ง หญิงชาวชูเนมมีลูกแม้ว่าเธอจะหมดหวังเพราะเธอรับใช้เอลีชา เมื่อใดก็ตามที่ท่านมีโอกาสรับใช้พระเจ้าผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ จงใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่าที่สุด อย่างไรก็ตาม ผู้รับใช้ของพระเจ้าไม่ควรมองข้ามความเต็มใจของใครก็ตามที่จะรับใช้พระเจ้าผ่านพวกเขา พระเจ้าแสดงความขอบคุณต่อผู้ที่รับใช้พระองค์ และผู้รับใช้ของพระองค์ควรทำเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม หากท่านกำลังรับใช้พระเจ้าผ่านผู้รับใช้ของพระองค์และดูเหมือนว่าท่านไม่ได้รับการชื่นชม ตราบใดที่ท่านแน่ใจว่าเขาหรือเธอเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่แท้จริง ท่านจะได้รับรางวัลจากการรับใช้ของท่านจากพระเจ้าอย่างแน่นอน ประเด็นสำคัญ พระเจ้าไม่เคยละเลยหัวใจที่แท้จริงในการรับใช้คนของพระองค์บนโลกนี้